เพื่อนๆเห็นไหมคะ ไก่ทอด ไก่ทอดขมิ้น น่ากินไหมคะ วันนี้ยายชวนเพื่อนๆมาทำไก่ทอดขมิ้นนะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ มาเข้าครัวกับคุณยายอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายชวนเพื่อนๆมาทำไก่ทอดขมิ้นค่ะ ก็จะเป็นน่องไก่ติดสะโพกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ยายก็จะเอาหนังออกนะคะ แล้วก็บั้ง เพื่อนๆบั้งอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ไก่ของเรามันจะสุกง่ายนะคะ ยายยายไม่เอาหนัง ยายลอกหนังออกหมดเลยเพื่อนๆ แล้วก็บั้ง บั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เครื่องปรุงก็จะเป็นเครื่องหมักทั่วๆไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะยายจะมาทำน้ำปรุง อันนี้ยายก็จะมีตำไว้แล้วมีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็ยายก็จะใส่เอ่อตะไคร้หน่อยๆด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้ไก่ของเราหอมนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆ ยายก็จะใส่ผงรสดีค่ะ รสไก่ง่ายๆเลย ยายจะไม่ใช้น้ำปลานะคะเพื่อนๆ ผงรสดีรสไก่ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ยายใช้ซอสปรุงรสแทนประมาณไก่กิโลนึงอะค่ะ ประมาณสี่ช้อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยช้อนหนึ่งค่ะ อันนี้ เอ่อ นี่ค่ะ แล้วก็หมัก นี่ค่ะ แล้วก็คลุกให้น้ำปรุงน้ำหมักของเรานี่นะคะ เข้ากัน จากนั้นนะคะ ยายก็จะใส่พระเอกของเราค่ะ เป็นผงขมิ้นนะคะเพื่อนๆ ยายก็จะใส่ผงขมิ้นลงไป โอ้ย หนึ่งช้อน นี่ค่ะ ช้อนนี้ นี่ค่ะ ใส่ผงขมิ้นลงไป แล้วก็ชิมได้นะคะ อันนี้คือ อืม ได้แล้วความ เค็มความอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ชิมแล้วเนาะ ได้แล้วค่ะอร่อย เนี่ยพอเราใส่ตะไคร้ใช่ไหมเพื่อนๆเราตำตะไคร้ใส่ลงไปมันก็จะหอมตะไคร้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอา ไก่ของเราลงไปคลุกเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คลุกให้ทั่วนะคะ เนี่ยค่ะนวดให้ทั่วๆแล้วก็ยายก็จะหมักทิ้งไว้ยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆถึงเอามาทอด เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ คลุกให้มันเข้าอย่างเงี้ยค่ะไก่ก็จะเป็นสีเหลืองสวยนะสีขมิ้น นี่ค่ะเสร็จแล้วไก่หมักเดี๋ยวยายจะหมักไว้ยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ จากที่เราหมักเอ่อ ไก่หมักกับขมิ้นไว้ยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ เราได้เวลามาทอดกันแล้วค่ะ ยายตั้งน้ำมันนะคะเพื่อนๆหอมมากเลยค่ะ ยายทอดด้วยไฟเอ่อตอนแรกไฟแรงนะคะตอนนี้ยายลดไฟลงมา ประมาณเบาลงมานิดนึงอะค่ะไม่แรงมากไม่งั้นเดี๋ยวขมิ้นเราจะไหม้นะคะเพื่อนๆ ทอดไก่อันนี้ต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆใช้ไฟแรงมันก็จะไหม้ นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วไก่ทอดขมิ้นของยาย น่ากินไหมคะ คือยายทอดไม่ให้มันกรอบมากนะคะเพื่อนๆ สุกเนื้อนุ่มกำลังดีค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ